สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กรมเจ้าท่าพบเรือที่แตงโมพลัดตก ใบอนุญาตหมดอายุแล้วเตรียมเอาผิด จากกรณีที่แตงโม นิดา พัชรวีรพงษ์ ดารานักแสดงชื่อดัง พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายชีวิตรวมถึงนักประดาน้ำร่วมกันลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ยังไร้วี่แววตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ทั้งนี้ทางกรมเจ้าท่าได้ตรวจเรือลำดังกล่าวชื่อโคบอลต์ 25 เป็นเรือประเภทเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขต ประเภทใช้สำหรับสำราญและกีฬาเรือเร็ว มีนายประพินวิทย์ รอดบางยางเป็นเจ้าของเรือ เรือสามารถบรรทุกคนโดยสารได้จำนวน 8 คน ทำการจดทะเบียนเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 ณ เมืองท่าพัทยา ใบอนุญาตใช้เรือหมดอายุวันที่ 27 มกราคม 2565 ได้ทำประกันภัยไว้กับบมจ. คุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยประเทศไทย สิ้นสุดการคุ้มครอง 28 มกราคม 2565 จากการตรวจสอบฐานข้อมูลระบบทะเบียนเรือพบว่าใบอนุญาตใช้เรือลำนี้สิ้นอายุแล้ว พร้อมด้วยกรมธรรม์คุ้มครองได้สิ้นสุดลงด้วย แต่เนื่องจากอยู่ในการประกาศใช้ พ.ร.ก.ฉุกเฉินฉบับที่ 42 ซึ่งสิ้นสุดในวันที่ 31 มีนาคม 2565 พร้อมกันนี้กรมเจ้าท่าได้มีประกาศกรมเจ้าท่าที่ 26/2564 สามารถให้เจ้าของเรือมาดำเนินการต่ออายุใบอนุญาตใช้เรือต่อจากวันสิ้นสุด พ.ร.ก.ฉุกเฉินได้อีก 60 วัน อย่างไรก็ดีในกรณีดังกล่าว เรือลำนี้ใช้เรือเพื่อบรรทุกคนโดยสารในวันและเวลาที่เกิดเหตุ จึงถือได้ว่าเป็นเรือสำหรับโดยสาร หากไม่ได้ยื่นต่อทำประกันภัยเพื่อคุ้มครอง ก็จะไม่ได้รับการอนุโลมตามประกาศกรมเจ้าท่าที่ 111/2564 ลงวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 จากข้อมูลข้างต้นสามารถสรุปได้ว่า เรือลำนี้ใช้สำหรับโดยสารในขณะที่ใบอนุญาตใช้เรือหมดอายุแล้ว กรมเจ้าท่าจะทำการเปรียบเทียบปรับในกรณีใบอนุญาตใช้เรือหมดอายุ ส่วนการค้นหายังคงดำเนินการต่อเนื่อง โดยให้เรือที่ต้องเดินเรือผ่านบริเวณสะพานพระราม 7 ระมัดระวัง ไม่นำเรือเข้าใกล้ ให้เดินเรือช้าและเบา ให้เดินเรือชิดฝั่งด้านทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา จนกว่าจะปฏิบัติการแล้วเสร็จ ทั้งนี้เรือสปีดโบ๊ทสามารถวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ แต่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่เรือจดทะเบียนกับกรมเจ้าท่า และต้องมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตประจำเรือตาม พ.ร.บ. การเดินเรือในน่านน้ำไทย เน้นย้ำผู้ควบคุมเรือแจ้งผู้โดยสารให้สวมใส่ชูชีพตลอดเวลา หากพบผู้โดยสารไม่สวมใส่ชูชีพ กรมเจ้าท่าจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ควบคุมเรือ ในฐานะที่ปล่อยปละละเลยผู้โดยสาร ทำให้ไม่เกิดความปลอดภัยได้ ทางกรมเจ้าท่ามีอำนาจงดใช้หรือยึดใบอนุญาตใช้เรือตามกฎหมายที่กรมเจ้าท่ากำหนดต่อไป ท่านผู้ชมครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ